สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภุทุกคนและสวัสดีพ่อพ่อแม่ซี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับมื้อนี้ครับกะมาเว้าพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เก่าบ่ได้หายไปไสครับพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงพ่อพ่อแม่ซี เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและลูกสาวของพ่อพ่อแม่ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกผู้ทุกคนนั่นก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้นะครับเกิดภาวะต่างๆเกิดขึ้นในเมืองไทยบ้านเฮานั่นก็คือการเกิดภาวะสงครามตามแนวชายแดนที่ผ่านมานะครับ อันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คลิปดีๆนะครับจากทางพ่อเอกนะครับหรือว่าพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับได้นำบางส่วนบางตอน มาเพื่อให้เป็นการแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็เป็นการแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของ เอฟ ซี หลายๆท่านและตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่มอบ น้ำใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและก็มอบให้กับแนวหน้านำ พี่ๆทหารทุกผู้ทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นจากศิลปิน ตัวน้อยๆคนหนึ่งนั่นก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับการช่วยเหลือ และเยียวยาพี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียงมีนักร้องหลายๆท่านนะครับและ ทุกคนให้ความสนใจและ ให้การสนับสนุนในสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเฮานี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีๆที่ทางอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้มอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียง ขออนุญาตนะครับนำภาพพี่น้องไปเบิ่งไปชมคลิปบางช่วงบางตอนและสิ่งที่ดีๆมอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับผม
เอาว่าสิแจกนะครับเดี๋ยวให้อีหลาอุ๋งอิ๋งบอกน้ำพีน้ำนองน้ำพอน้ำแม่จะน้อยเอา
ค่ะเราจะขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทางศรีสะเกษทุกคนด้วยค่ะเด้ออีหลากับเป็นลูกหลานทางศรีสะเกษด้วยกันค่ะได้ยินข่าวหลากับเป็นห่วงอยู่เพราะว่าหลากับบ่ได้ค่อยอยู่บ้านเนาะก็ท่วงงานตลอดแต่ว่าก็เป็นห่วงพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็เป็นห่วงพี่ๆทหารด้วยกันที่เพิ่นเจอเหตุการณ์แนวนี้จังใดก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อหลาก็ค่ายอ้อแล้วก็พ่อโจที่งานพ่อโจก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อเฮาบ่ทิ่มกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ใจหนีว่านางทางหาทางหนาว กำมันละสิบเลย
ก็จะเหลืออีก
หกเลยหกไป
มือเราใหญ่แล้วมือเราจับใจ
สิบ
สองชุดแปดร้อยก็จะเหลือสองร้อยครับ
ขออนุญาตถอดเบิ่งด้วยค่ะ
ครับเลย
เอา
เลย
เอ้ยหันหน้าว่ามีมีซื้อบอกข้างหลัง
โอ้เยี่ยมยอด
โอ้เนื้อผ้าอย่างดีเลยเด่น
โอ้ยนี่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เปิดแง่มาเห็นนะมันไหม เสียงเออ
น่าจะเป็นจังซี่ค่ะ
เออ
ดึงออกดีๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นี่
หัวใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังใจเด้อค่ะ
กำลังใจแนวหนาเด้อค่ะ
พี่ๆทหารที่อยู่แนวหนาเด้อจ้าเด้อ